สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับผมสำหรับคลิปนี้ครับบ่าวแหลมสิพาพี่น้องนะครับ มาติดตามครับตัวเลขแนวทางครับพี่น้องโค้งสุดท้ายครับผมกับปู่เจ็ดสองนะครับเนาะครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่กำลังรับชมคลิปของบ่าวแหลมพารวย Channel อยู่ในขณะนี้ครับฝากพี่น้องเนาะครับเนาะทุกผู้ทุกคนอย่าลืมกดติดตามครับพี่น้อง
ประธานองค์ใหญ่นะครับผม
ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแหลมพาพี่พาน้องนะครับเนาะมาขอพรครับพี่น้องครับขอพรนำพระประธานครับผม
ขอพรจากพระประธานองค์ใหญ่นะครับเนาะ
ครับให้พี่น้องครับผมทุกผู้ทุกคนโชคหมานครับผม
งวดวันที่สองพฤษภา
ถูกหวยรวยเบอร์กันไป
หกหกนะครับเนาะ
ทุกผู้ทุกคนครับ
ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ถูกหวยรวยเบอร์
ไปครับ
พร้อมๆกันนะครับเนาะ
บ่าวแหลมสิพาครับผมพี่น้องไปติดตามครับผมเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับเนาะครับหลวงปู่ครับผม ว่างวดนี้ครับโค้งสุดท้ายปู่จะฟันให้ตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ
เก้านะ อืม มันก็เมื่อยแล้วอะไรอย่างไร อะไรอย่างไร คนสุดท้ายก็ทำเก่า ออก เลขนอนเลขของก็ได้ซ้ำ เนี่ย
ครับผม
ลงไปแล้วก็คือแล้วเลย
อ่ะครับผมกราบนมัสการครับผม
ครับ กราบนมัสการครับผม
นะเจริญพรเจริญพร
มาสมาตามโค้งสุดท้ายกับปูเจ็ดสองเฮาพี่น้องที่ อ่ะ จะย้ำตัวใดเช่นตัวใดกันมาเบิ่งกันพี่น้องที่ เอานี่ยังเป็นตัวเดิมอยู่มาครับผม
แมนคือเด่นก็คือสาม
เด่นสามโอ้งวดนี้เด่นสาม
เด่นสาม
แมนคือสามกับหนึ่งนี่มาแล้วคือมาสามนะ
ครับหนักเน้นตามที่สุดคือสามเนาะปูเนาะ
สามก็เป็นไปได้ก็สามศูนย์สามหนึ่งแค่นี้แหละอืมแค่นี้แหละสามตัวนี่เพิ่มสามหนึ่งไป
ครับผม เพิ่มสามหนึ่ง
อันนี้เป็นบนเป็นล่างนะปู่เนาะ
เนี่ย แมน นั่น นั่งนักบนไป
แต่ว่านักบน ส่วนเด่นในตารางก็มีศูนย์สูตรที่หนึ่งก็มีศูนย์มีหนึ่ง
แมน
สูตรที่สองกับสี่กับเก้าสูตรที่สามสองกับสาม เอามาชนกันจากตัวตัวนี้
บ่แล้วจับใส่กันเลยเนี่ย
ถ้ามาชนกันที่นี่จับที่ง่ายมั้ครับ
งาน บนล่างก็อาจจะมาทั้งบนทั้งล่าง
ครับผม
เรียนให้นี่แหละ
ส่วนเลขวิ่งนะครับเลขวิ่ง บนล่างเท่ากันมีสามกับหนึ่ง แต่ว่าปูให้เน้น ที่สาม เด่นที่สามพี่น้อง เอฟ ซี ส่วนจับคู่ กะสามศูนย์เก้าศูนย์ สามหนึ่งเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ ส่วน กะล่างกะ สี่ศูนย์บนล่างคือเก่าเนาะปูเนาะ
แม่น
บนล่างกะสามศูนย์สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง อ่ะเพิ่มเพิ่มตัวเดียวเอาส่วนเลขสามตัวนี่กับแปดเก้าศูนย์มาครับผม
อันเลขฝันจังหวัดก่อนพ้นเอาตามมานะ
โอ้งวดที่ก่อนนะครับไม่ตาม
แม่น แม่น
งวดนี้วัฏามันจะย้อนหลัง
บ่ ถ้าฝันถ้าเห็นเป็นโตมันมันบ่บางงวดหรอกนะเออ
ครับผมโอ้
งวดล้วนน่ะถ้ามันบ่บางงวดมาหันเคยมางวดนี้เห็นเลย
มันมันสิมาเลยเนาะ
นั่น
ครับผม
ตัวเดียวแหละ
ปู่ให้เน้นสามศูนย์กับสี่หนึ่งมันบ่
มันก็ เลขสี่คู่นี่คือเรียนอยู่นี่คือเรียนสามคือเก้าสามศูนย์เก้าสามหนึ่งนั่นแหละ
แปด แปดเก้าศูนย์นี่เป็นเลขฝันบ่ปู่
แม่นเลขฝันแต่งวดก่อนน่ะเลขฝันแต่งวดก่อนเขาตามมา
ครับผม
เอ้ยมันนั่น คือเลข เดี๋ยวนี้เลข นั่นแหละ มักมักสามตามคำนวณนะ
ครับผม
แล้วก็เลขกัน สี่กับเก้าก็อย่าไปปามันนะถ้ามีตัวใส่ก็ใส่
ผม ตัวใดกับผม
สี่กับเก้านี่สองตัวมาตัวนี่
สี่เก้า
จริงๆนะเลขผมมานำกันไหมปู่
ครับผม
หมายถึงว่า
เออ
สูตรผมอะนะ
เออเออเออ
ผมก็จับมีสี่เก้านำ
แล้วนี่นี่นี่ให้เบิ่งตัวนี้
ผม ผม
วันที่หนึ่งเดือนสิบสองหกห้านี่จากนี่มาบ้านหลุดตักเทียเลขสองตัวมาตัวนี่สี่กับเก้านี่
ครับผม
ของปู่มีสี่มีเก้าบ่งวดนี้
แม่นนี่เด้ที่ไรเบิ่งเบิ่งนี่เบิ่งตัวนี้นี่
นี่ล่ะผมก็มั่นใจว่าสี่มาร้อยเปอร์เซ็นต์งวดนี้
สามกับห้าเห็นป่ะนี่เอาหลักแสนกับหลักพันนี่เอาอย่างละตัวมาเอาเลยนี่
ผม ผม ผม
ให้แนมเบิ่งนี่สามกับห้า
ผม
ออกเก้าสามมาบนมาลางเด้อ
ครับ
สองตัวมาตัวนี่
ครับ
หมดต่อมากับแปดกับห้ามาห้าแปด
ครับ ครับ
หมดต่อมากับหนึ่งกับเจ็ดมาหนึ่งกับเจ็ดบนล่าง
ครับ ครับ
หมดต่อมากับแปดกับสอง
ครับ
มาเก้าสองมาล่าง
ครับ
ต่อมาอีกอะ สองกับเจ็ด
ครับ
มาหนึ่งเจ็ดมาบน ต่อมากับ ห้ากับศูนย์
ครับ
ออกห้า บนล่างอืมหามาบนมาล่างแล้วก็สี่กับเจ็ด
ครับ ครับ
มาเจ็ดบนล่าง
ครับ
อืม ต่อมากับศูนย์กับห้า
ศูนย์กับห้า
มาศูนย์มาแต่บนมาศูนย์เจ็ด
ครับ
งวดมาหันนะศูนย์กับเจ็ด
ครับ
มาศูนย์กับเจ็ด
ครับ
บนล่าง
ครับ
งวดนี้ก็เก้ากับสี่เนี่ยนะ
ครับ ของผมก็ได้เก้ากับสี่
อืมเก้ากับสี่ครับผม
แม่ก็ง่ายไม่ต้องไปบวกลบพุทธันเนี่ยเอาเอาหลักแสนกับหลักพันเนี่ยสองตัวนี่พยายามมันปีนี้ยังบ่หลุด
ครับ โอ้
นี่งานนี่
รักแสนกับพันลงมาติ
เออเอานี่หลักแสนกับหลักพันสองตัวนี่
ครับผม
เจ้าสองตัวนี่บนล่างก็มีเห็น
อืม
มันมาแต่พี่เด้ เออยังบ่หลุดเลยแต่
ผม
ต้นปีกับปลายปีปลายปีที่แล้วนะ
ผม
ครับปลายปีที่แล้วมา
ยังเออยังบ่หลุดเลย อืม
จักสิเอาได้อีกเนาะปู่เนาะ
แล้วแม่น <laughs> มันยังเดินดีอยู่
ครับผม
เออ
ผมก็คิดว่าสี่ต้องมางวดนี้
จากสี่ประมาณกับเก้าละสองตัวนี่มา
ผม
แล้วเขาก็ไปจับเด่นเขาคือเลขเด่นนั่น อยู่ทั้งเดือนไม่นี่ศูนย์กับหนึ่งเอาไปเลย
ผม
เออสามกับสี่ก็ยังบ่แห้งซ้ำ
สาม สามสามกับหนึ่งเลขวิ่งนี่เด่นเด่นเด่นได้บ่ผม
มันเด่นได้เพราะมันมางวดก้อนน่ะนะ งวดก้อนมันมา มองบุกสามนี่มาหกมาหันน่ะ
ผม
อืมจุดที่สามมาหก
มันก็เข้าหก
จุดที่หนึ่งนี่มาหันมันก็เป็นหนึ่งนึกเอา
ผม
อันละเลขเด่นตัวเดียวนั่นมัน
มันมาที่หก ผม
อันละมันจุดมันน่ะแต่วันนี้มันจะเดินต่อบ่
อืม ผม
อืม
แต่ผ่านมามันบ่หลุด
ผม
อืมอันนี้ก็แค่คำนวณแต่ว่าเนี่ยคือ เดี๋ยวนี้ทางเดินใหม่คือศูนย์กับหนึ่ง
ผม
ครับศูนย์กับหนึ่งเนาะทางเดินใหม่
เนี่ยมาใหม่ๆเลยเออ
ผม
โอ้สูตรนี้สูตรมาใหม่
นั่นแหละ เออไม่เอี่ยมเลยศูนย์กับหนึ่งนี่ถ้ามันเดินใหม่ๆนี่ มันจะเดินต่อเลย
ผม
ครับผม
ถ้าว่ามีศูนย์กับหนึ่งก็ เพราะว่าทำงานกับยามไม่ได้กินอยู่ดอก
ผม
<laughs> แต่ตามเงินถ้าคำนวณวะ
ครับ
เออ
งวดนี้จะติดศูนย์ติดสาม
นั่นแหละตาเลยเนี่ยคือเขาศูนย์กับหนึ่งนี่พยายามจับมาใช้ตัวนี้ก็ได้นี่
ครับผม
เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเออสี่ศูนย์สี่หนึ่งก็พอแล้วนี่
ครับผม
นั่นแหละ มีแค่นี้เลขนะ ก็ตัวนี้ก็ปาไปนี่บนล่างนี่เก้ากับสี่นี่
ครับเก้ากับสี่
เพราะว่า แต่มันพอนี่ปีนี้ยังไม่หลุด
กับผม
เออแต่ปลายปีละ
เดินยาวตลอดที
แม่นสองตัวมาตัวนี่เออ
อืม มามาแสดงว่าเลขเข้าอีกแล้วงวดนี้ งวดที่แล้วก็เข้า
เนี่ยคือมันเรียกบ่หลายดอกเรียกมันเรียกบ่หลายแต่ในเนี่ยคือจับเอาให้มีละ
ครับผม
ผม
มีแต่สูตร เจนๆก็ที่เขาลงมันนั่นแหละ สองตัวมาตัวนี่ ถ้าบ่มีนี่บ่ได้กิน
ผม
ครับผม
นั่นแหละ
อ้าวครับพี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องเด้อ
เบิ่งเอา มันเป็นแนวทาง
นี่คือโค้งสุดท้ายของปู่ศูนย์เจ็ดยังย้ำตัวเดิมให้พี่น้องเนาะย้ำตัวเดิมเพิ่งจะ
การคำ คำนวณ คำนวณ
อ่า เอฟ ซี อ่าชอบในเลขวิ่งเลขหลักกะในตารางกะจับออกกันได้วิ่งหันก็ได้
ย้ำ งาน คือของปู่ที่เห็นเลยเออให้เห็นทางเดียวเรียกเออ
ครับผมเจ้าปูก็ให้เบิ้ง อ่าสูตรนี่เดินยาวนะครับผม
เดินตัวนี้คือหมายถึงรางวัลที่หนึ่งบ่ผมเนี่ยนี่
ใช่
อันนี้เป็น
แมนแมน
แม่นรางวัล
หกตัวรางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่งแหละ
ที่หนึ่ง
โอ
เออเขาเอาแค่หลักแสนกับหลัก
้
แม่นเอาหลักแสนหลักพัน
พันเนี่ย
สุดยอดเลย
เออ อืม
มัน กับอันสูตรคำนวณก็เอาคนละแนวยังมาตกตัวเดียวกันเนาะเลขหัวเนาะ
แม่นแม่นหั่นแหละมันก็เป็นซั่นแหละอันนี้อันนี้บ่หันคำนวณยากเออบ่ได้
ผม
อันนี้เอาแต่ตัวนี้ตัวนี้พ่อ
บวกลบคูณหาร แม่นสองตัวพ่อนี่
เออสองตัวพ่อ
แม่น
ครับเฮาบ่ได้ปวดหัวหยัง
อืมเอาบ่ได้ปวดหัว
แม่นบ่ได้ปวดหัวยากเขาก็เป็น
เออ
ทางแนมมันทางแนมไป
ครับ
มึงได้ไหม
มันเดินมามันเดินเลย
งวดนี้เก้ากับสี่จะเดินต่อกันบ่
ครับ
อ่ะพี่น้อง
ครับผมพี่น้อง
เอฟ ซี
เอฟ ซี
แต่ว่าปู่เพิ่นก็จับให้แล้วล่ะ
แต่ ส่วนมากมันก็มีแต่ตัวเก่าที่เห็นมาเนี่ยเอาไปเชื่อตัวเท่านั้นเรียก
ผม
ครับผม
เออคนเป็นไปก่อนมันมันก็เลยบ่เข้า
อืม <laughs>
นะคะ
คนไปก่อนมันเนาะปู่
แม่น
พูดไปก่อน
แต่สูตรนี้ก็เดินเด่นนี่
ครับ
หลักหน่วยบวกหลักสิบนี่
ครับผม
สามกับสี่นี่มันก็เข้ามามันก็สี่หางวดเข้ามา
ผม
อืม
สูตรหนึ่งกับแปด
สรุปมาสรุปตัว
แปดบวก นี่อะไรเนี่ย
อ่ะนี่หลอกมา
ตัดไปเลย
ครับผม
อ่ะ
เอาครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม
น้องเอฟ ซี บ่าวแหลมฟังไปนำกัน
อันนี้เป็นแนวทางของปู่เจ็ดสองนะครับเนาะโค้งสุดท้ายของปู่เจ็ดสองยังฟันเป็นตัวเก่าตัวเดิมอยู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม เอามากระจัดขัดกระพานได้พี่น้องเด้อ อ่าเลขปู่สี่สองวิ่งเลขวิ่งเป็นสามกับหนึ่งได้พี่น้อง
เจ็ดสองปู่เจ็ดสอง
เออปู่เจ็ดสองนะพี่น้อง
บอกไปโลดบ่เป็นหยังดอก
อ่าขอโทษขออภัยหลายๆครับผมบ่เป็นหยัง
บนรถ
อ่าการหลุดมันก็เป็นธรรมดาเนาะผิดพลาดมันจังค่อยดีพี่น้องเอาครับ
ครับ
อ่าวิ่งบนสามกับหนึ่งครับผมปู่เจ็ดสองฟันที่สามกับหนึ่ง เลขล่าง เลขบนล่างครับผม จับให้ สี่คู่สี่หางพี่น้อง เลขบนจับให้สามกับศูนย์ครับผม เก้ากับศูนย์พี่น้อง ล่างจับให้สี่ศูนย์ สี่หนึ่งพี่น้อง หนักแน่นพี่น้องมากหลายกับสามศูนย์กับสี่หนึ่งได้พี่น้องเด้อสังเกต ขีดสองเส้นนะพี่น้อง เลขเพิ่นฝันครับผมปูเจ็ดสองฝันแปดเก้าศูนย์ก็อย่าลืมนะครับเด้อ
จังหวัดก่อนแหละ
เพิ่นจังหวัดที่งวดก่อนๆพุ่นนะครับ
มันบ่ออก
อ่าเลขปูเพิ่นบอกว่าถ้าบ่มีเลข
ตาม
ภายในที่ปูอ่าพิจารณาให้นี่ คือว่าบ่ได้เงินบ่ถือเนาะพี่น้องเนาะเอาแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอแล้วเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ ครับผม เอา พอใจดีก็มีแนวทางฝากพี่ตอนน้อง
ผู้มักก็จะเอาในตารางก็ได้
ซ้ำนี้แหละครับ
ครับ
อ่า
ครับผม
อ๋อเจ้าในตารางที่ปู
เอ่อถ้าบ่มักอยู่นี่ก็อยู่ในตารางหกตัวพี่น้อง
อืม
อ่าบ่ได้มีเลขหยังก็จับ
สองตัวมาตัวนี่
วนกันสองตัวมาตัวพี่น้องเอฟ
อืม
ซี
บ่อยจับใส่กันเบิด
อ่า
หมายถึงสองตัว
ครับผม
เออเรียกเอา
นี่บ่ผม
มักกะจัดพี่น้อง
เอาอย่างละตัว
อ๋ออันนี้ก็สองตัวมาตัวอัน
อ่า
แมน
นี้ก็สองตัวมาตัว
แม่น
แมนก็เรียก
โอ
อ่าครับผ้มเอา
เอา บ่เรียกมันรวมกันรวม
แคปหน้าจอไว้พี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
แสดงว่าอยู่นี่สามศูนย์ตัวนี้
แมนสามสูตรสามสูตรนั่นแหละ สองตัวมาตัว
ไปปู่ท่านผมขออนุญาตได้ผมกราบนมัสการปู่
อ่าอ่าเดินทางปลอดภัยสุขๆมันเบิดนะ
ครับผม อ่ะ บ่าวแหลมได้
ครับ
ออกฟ้าใจดีได้อ่านได้สรุปไปแล้ว
ครับผม ครับ เบ้าแหลมจิก
กะเสียงแหบเสียงแหง
เสียงแหบก็บ่ค่อยดีเสียง
ขออนุญาต
สงสัยรับงานหลายพี่น้อง
รับงานหลาย
รางวัลหลาย
รับงานหลายขอไปรับหลายสถานที่
พี่น้องเอฟซีใจเย็นๆเดี๋ยวบ่าวแหลมจะพาไปสรุปสู่ฟัง
ขอขอบคุณขอบคุณขอกราบนมัสการปู่ครับผม
ขออนุญาตพูด
ครับหาทำเลก่อน
เสียงบ่ค่อยดีก็เลย
เออย่านปู่เพิ่นรำคาญ
ไม่อยากนั่นหลาย
ออกไปขออนุญาตปู่ไปทางนอก
เสียงแหบเสียงแหบโอ้ย จำกินบ่ค่อยดีนั่น ไอ้ลูกไปซื้อลูกอมมาอมก็ไปซื้อหมากฝรั่งพุ่นน่ะมาแล้วสิเก็บทอดดี
ของหวาน
โอ้ย
ไปพี่น้อง เอฟ ซี บ่าวแหลมสิพาไปเบิ่ง หาทำเลดีๆเย็นๆพี่น้อง พี่น้องครับก่อนไปเบิ่งพี่น้องเบิ่งต้นดอกไม้ปู่แปลกๆผม บ่าวแหลมสิพาพี่น้องไปสรุปตัวเลขแนวทางแต่ว่า พาไปเบิ่งแนวมักก่อนพี่น้อง บ่าวแหลมคนมักต้นไม้ต้นไหล พี่น้องมึงดูกกอันนี้กูดพี่น้องกกวาสนาบ่ปู่ มันกกหยังก็เหรอ
ส่วนส้มส่วนส้ม
โซส่วนส้มเนาะ
เคยชม
โอ้ยขออนุญาตล่ำผิด เอ้ยบ่อันนี้มันแปลกนะ
ว่า
พี่น้องดู
ใบมัน
บ่ไปหน้ามาหลัง
พันขนแกะ พันขนแกะ
เพิ่นเอิ้นพันธุ์ขนแกะไว้เด้ผม
โอ้
มันกูด
ดอกเนี่ยมันดอกมันก็เป็นดอก
ถ้ามันคนไทยก็สิเอาหัวมันหยิก
นิโก
ไปพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวบ่าวแหลมสิสรุปให้พี่น้องครับ
อันนี้เลยครับนี่
อันนี้เป็นยานะครับนี่ ได้ยินเพิ่นว่าครับ
โอ้ใบมัน
ใบมันเป็นเป็นเป็นยาอยู่ นิ่มๆ
เนาะ
ครับพี่น้อง เอฟ ซี บ่าวแหลมขออนุญาตครับผมสรุปให้พี่น้องครับได้ฟังกัน อีกรอบเนาะครับเนาะเสียงพอใจดีญาติพี่น้อง เอฟ ซี บ่เข้าใจกัน ครับพอเสียงเพิ่นแหบแห้งหลาย ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมสำหรับครับผมโค้งสุดท้ายครับผมของปู่เจ็ดสองนะครับเนาะครับ พี่น้องครับสังเกตศูนย์กับหนึ่งมานำกัน สองอันนี่หมายถึงว่าสองตัวมาตัวสี่กับเก้า สองตัวมาตัวสองกับสาม สองตัวมาตัวพี่น้องครับ สองอันนี้บ่แม่นว่าให้จับใส่กันแต่ว่า มักตัวใดนะให้เลือกเอาไปจับใส่กับตัวที่พี่น้องมักครับ พอเลข สามอันนี้คือหมายถึงว่า มาแน่นอนครับสองตัวมาตัวเป็นสูตรของอาจารย์ครับผมสำหรับครับผมเลขวิ่งของปู่เพิ่นเนาะครับเนาะให้สามกับหนึ่งครับพี่น้อง ปู่ก็อยากเน้นสามนี่แหละครับผมบ่เบิงจับคู่เนาะครับเนาะบนปู่เน้นที่สามศูนย์ล่องเก้าศูนย์ล่างปู่เน้นที่สี่หนึ่งครับล่องที่สี่ศูนย์เลขฝันปู่ครับพี่น้องแปดเก้าศูนย์เนาะพี่น้องเนาะครับสำหรับตัวเลขแนวทางครับผมบ่าวแหลมได้ติดตามนำหาครับเอามาให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะได้รับชมได้ติดตามเบิ่งตัวเลขครับพี่น้อง สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมที่กำลังรับชมคลิปของบ่าวแหลมพารวย Channel อยู่กันนะนี่ บ่าวแหลมก็ฝากพี่ฝากน้องทุกคู่ทุกคนนะครับเนาะอย่าลืมครับพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งท่านจะไม่ได้พลาดคลิปดีๆตัวเลขแนวทางครับที่บ่าวแหลมครับได้นำหาเสาะแสวงหาให้พี่น้องได้รับชมกันอยู่ทุกเมื่อนะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้ก่อนจากกันครับพี่น้องบ่าวแหลมขออำนวยอวยพรครับผม ให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนโชคหมานร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์กันไปในวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผมด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยครับผมให้คุ้มครองปกปักรักษานะครับเนาะครับพี่น้อง เอฟ ซี ของบ่าวแหลมทุกคู่ทุกคนให้อยู่เย็นเป็นสุขครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับบ่าวแหลมก็ต้องขอตัวลาพาจากพี่น้องไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม